ในคลิปนี้นะก็จะมา Happy New Year ทุกคนกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นวันแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นะ ตอนนี้ดิวอยู่กับหลานๆนะครับ น่ารักจังเลยลิบบี้น่ารักจังเลย วันนี้ลิบบี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
แอนนา
แอนนาเหรอคะ น้องเอวาสั่งอะไรมาทานคะ
ยาฮอตมัทฉะลาเต้
สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ DewChatchai Channel นะครับ ในคลิปนี้นะก็จะมา Happy New Year ทุกคนกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นวันแรกของปี สองพันยี่สิบห้า นะ ตอนนี้ดิวอยู่กับหลานๆนะครับ ตอนนี้มาอยู่กันที่คาเฟ่นะ วันนี้เราจะไปทำบุญทำสังฆทานกัน ต้อนรับปีใหม่นะครับผม ให้ปีใหม่เราเฮงๆปังๆนะ จะบอกว่าที่หายไปหลายๆวันเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เป็นหลอดลมอักเสบนะครับผม พูดแล้วก็ไอ พูดแล้วก็ไอตลอดเวลาเลย จนตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว แล้ววันนี้เป็นวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ เราก็มาแวะคาเฟ่กินข้าวกินกาแฟกันแล้วเราไปทำบุญไปทำสังฆทานกันตามวัดนะครับ
ใฝ่ฝันอยากมีผ้าแบบนี้มานานแล้ว อืมอย่าดึงดิ
ว้ายลิบบี้ ลิบบี้ป๊าป๊ากลายเป็นอันนาแล้วว่าลิบบี้
สวยไหม สวย
ลิบบี้
โอ้เขายังสวยอยู่เลยอ่ะ
ลิบบี้ป๊าป๊าเป็นอันนาแล้วว่าลูก
พักผ่อนได้ไหม
พี่ว่า Happy New Year นะคะ
ครับผม
เรามาสั่งอะไรไปคะ
หนูสั่งฮอตมัทฉะมัทลาเต้ค่ะ
ทำไมลิ้นเป็นอย่างนั้นนะลูก
หนูไม่รู้ ไหนดูลิ้นดิ
สวัสดีปีใหม่นะคะน้องลิบบี้ ลิบบี้ไปนอนโรงพยาบาลมาเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหม
เขาดาวข้ามปี
ตอนดึกๆเจอเพื่อนที่โรงพยาบาลบ้างไหม เพื่อนมาเล่นด้วยไหม
ไม่มี
มาลากลงจากเตียงไปเล่นอย่างเงี้ยมีไหม ไม่มีนะ
เล่นแต่เราทุกคนจะถ่ายรูปอะไรกันตรงนี้
น้องบูบี้ น้องบูบี้ค่ะ อันนี้คือต้นอะไรคะเนี่ย
คริสต์มาส
ฮะ
คริสต์มาส
พูดชัดๆดังๆหันมามองกล้อง
คริสต์มาส
อ่า สวยไหม
สวย
ชอบไหมคะ
ชอบ
น่ารักจังเลยลิบบี้น่ารักจังเลย วันนี้ลิบบี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
แอนนา
แอนนาเหรอคะ ไม่ใช่แค่น้องลิบบี้ที่ป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับดิวก็ป่วยเหมือนกันเป็นหลอดลมอักเสบนะ ติดมาจากหลานๆนั่นแหละนะครับ ก็คือ <coughs> จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เวลาพูดเนี่ยก็ยังจะมีไอบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะมากๆแล้ว ก็เลยกลับมาอัดคลิปกลับมาถ่าย vlog นะครับ Happy New Year นะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราไปทำบุญกัน ไปเอาบุญกันนะครับ วันนี้อาจจะเป็นคลิปที่แบบมาสั้นๆเนาะไม่ได้มาแบบยาวๆอะไรมากมาย แต่ว่าไม่รู้แหละ สนุกแน่นอน ลิบบี้ค่ะ เมื่อคืนลิบบี้ได้ดูเขาจุดพลุกันไหม จุดพลุไฟ เป็นวันที่ดีที่สุดเลยเหรอ มันดียังไงอะ
มาก
อะไรนะคะ
ดีมาก
ดีมาก มันสวยไหม สวยมากเลยใช่ไหม เกิดมาเคยเห็นไหม
ไม่
เห็นครั้งแรกเลยใช่ไหม ตื่นเต้นไหมคะ
อาจจะคนอื่นไป
อะไรนะ
อาจจะคนนั้นไป
จะบอกว่าหลอดลมอักเสบเป็นอะไรที่ไม่อยากเป็นเลยนะครับ แต่ว่าเวลาเป็นทุกครั้งเนี่ยจะเป็นนานมากเลย แล้วก็ไม่สามารถพูดได้เลย เพราะว่ามันไปอักเสบที่หลอดลมใช่ไหม ทุกครั้งที่เราจะหายใจเข้าหรือเราจะพูดอย่างเงี้ยมันจะไประคายเคืองแล้วเราจะไอคอกไอแคกตลอดเวลานะครับ ตอนนี้ก็จะบอกว่าดีขึ้นประมาณแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ยังไม่ร้อยเปอร์นะครับ นี่ได้แล้วทุกคนกาแฟวันนี้นะครับเป็น Orange Americano นี่เลยจ้ะ ชิมก่อนนะทุกคน ยังสู้คาเฟ่แถวๆออฟฟิศไม่ได้ แถวๆออฟฟิศเขาใช้เป็นแบบน้ำส้มคั้นสดเธอ มันจึ้งจิตจึ้งใจกำไรบุญมาก อันนี้จะเป็นน้ำส้มแบบน้ำส้มสำเร็จนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคคุณภาพได้ผ่านจ้ะ น้องเอวาสั่งอะไรมาทานคะ
ยา hot มัทฉะลาเต้
Hot มัทฉะลาเต้สวยงามน่ารับประทานมากรสชาติเป็นยังไงบ้างคะทำหน้าแบบอร่อยแน่ๆเลยอะ How is it like
รสชาติเข้มข้น
อ่ะ
อร่อยหอม
อืม อ่า ถูกใจไหม
ถูกใจ
แล้วทำไมหน้าเบ้หน้าเหยเกเมื่อกี้เนี้ย
กินเยอะไปหน่อย
อร่อยไหมครับพี่
Red Velvet อร่อยมาก
พี่พี่รีวิวหน่อยเร็ว
อร่อยไหม
อร่อยไหมคะอืมอ่าไหนฝาก Happy New Year ชาวช่องหน่อย
อย่าลืมติดตามช่องชูการีเอวานะคะ แล้วก็
นี่ขายของก่อนเลย
Happy แล้วก็ Happy New Year ด้วยเฮงๆ ปังๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนค่ะ
เฮ้ย นี่กาแฟกาแฟ
สแกนให้ด้วย
เอวากินโชว์สิคะ
อร่อย
<laughs> อร่อยปลอมมากเลยเอวา
อร่อย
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 เออ
อิ่มแล้ว
อิ่มก็พอ เดี๋ยวข้าวมา
ไปไหนแล้วอะบูบี้
ไปหาพ่อ
โอ้ยอาหารลิบี้น่ากินมากเลยค่ะลิบี้เป็นคนสั่งเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมสั่งเก่งอย่างเงี้ยคะ Look how beautiful สวยจังเลยอะอันนี้มันคืออะไร English breakfast ป่ะ
ใช่
ไหนไหนไหน
กัดแล้วก็
Have a bite ยำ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 
อื้อหือมองกล้องให้ดีว่าอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
โอ้ย
อร่อยมากเลย
โอ้ยน่ารักจังเลย
ขอหยอดแม็กกี้ให้ได้ไหม
เอ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย
แต่ไม่อยาก
โอ้ยน่ารักจังเลยอะ แต่งหน้าเองก็สวย
ขอขอกัดคำหนึ่งได้ไหม
อ้าวทำไมไม่แบ่งแม่
ไม่กัดคำนี้
อ่ะชิมสิ
อืมอร่อย
อร่อยจริงเหรอ
จริง
จิตปรุงแต่งหรือเปล่า
อร่อยมาก กรอบนอกนุ่มในหอมแบบพริกไทย
กินกันไปเลยลูก
หอมเครื่องเทศ
นี่เขาจะบอกให้นะพี่พี่มะเขือเทศอร่อยมาก
อันนี้มัชรูม
จริงๆอร่อยไหมครับพี่วางหันมาให้หน่อย
อร่อย
ก็โอเคนะ ไม่แย่ กินได้
ไหมแมวตะกะมาดูแมวตะกะลูก
ใหญ่แบบเนี้ย
กลัวมันกินไม่ทันเพื่อน
ใหญ่แบบเนี้ยเพื่อนมันกินหมดยัง
เพื่อนมันกินช้า
ไหนเดี๋ยวพี่ลองอ้าปากเหมือนแมวดิ
ขอซอสมะเขือเทศได้ไหมคะ
นี่
สรุปว่าแก้วเดียวไม่พอนะครับทุกคนกินเราไม่ดีดไม่ตื่นเลยเลยสั่งเพิ่มอีกแก้วแต่ไม่เอาเป็น orange นะครับผมคราวนี้เอาเป็นอเมริกาโน่แบบไม่หวานเลยนะจ๊ะเป็นแบบ fruity เป็น blend ที่แบบเป็น blend คั่วกลางของเขานะครับเดี๋ยวมาลองชิมกันดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
One eternity later.
ตอบที่คิดก่อนคิดก่อน
ลิบบี้ เอาความจริง
คิดก่อน
ลุงดิวกับป๊าป๊าสันใครน่ารักกว่ากันในสายตาลิบบี้ว้ายใครลิบบี้ไม่รักลิบบี้แล้วนะแล้วใครชอบมาเคาะก๊อกก๊อกก๊อกห้องฉันมาขอเล่นด้วยอ่ะฉันไม่เล่นด้วยแล้วนะต่อไปเนี้ยใจร้ายลิบบี้ใจร้ายอ่ะ
พูดอีกทีหนึ่ง
อะไรนะ
พูดอีกทีนึง
ไหนลองดูกับป๊าป๊ากันใครน่ารักกัน
เอออยู่เป็น
เรามาชิมกาแฟกันดีกว่าอเมริกาโน่นะจ๊ะทุกคน นี่นะครับ
จะเรียกป๊าป๊าทำไมนี่พี่จะโทษป๊าเหรอ
อเมริกาโน่ อืมโอเคเลย เมื่อกี้สั่งเป็น fruity ไปก็นึกว่ามันจะเปรี้ยวๆเป็นผลไม้เนาะสรุป fruity กลายเป็น nutty เฉย เราขึ้นพร้อมกันเลยเนาะลิบบี้เนาะ
ใช่
บี้อร่อยไหมคะ
อร่อย
อิ่มไหมคะ
อุ้ย
โอ๊ยพร้อมไปทำบุญที่วัดหรือยังคะ พร้อมแล้วโอ๊ยพี่ว่าเป็นไงบ้างคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อิ่มไหมคะ
อิ่ม
Let's go
ดูอยู่ที่ผ้ากับหนูมา
นี่
หึ
อยู่ที่ผ้ากับหนูมา
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก หนูอยู่ไป หนูน่ารักจุง หนูเป็นตัวอะไรคะวันเนี้ย
เป็นนา
อันนาเรื่องจากเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไร
เอลซ่า
เรื่องเอลซ่า เอลซ่าชื่อเรื่อง Frozen อะไร Frozen Frozen อะไร
เปอร์เซ็นต์
Frozen ใช่ น่ารักจังเลยอ่ะ แต่งหน้าเองก็สวย <laughs>
อังดิวหน้าหนูหายยังอ่ะ
ยังลูก แต่อยู่อย่าเอาผ้าไปปิดเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุดหมด ยังไม่หาย ยังป่วยอยู่
แก้มหายยัง
ยังไม่หายค่ะ ยังป่วยอยู่ อย่าไปจับมาก
In the meantime.
ตอนนี้เราถึงวัดโพธิญาณแล้วนะทุกคน เราจะมาทำบุญต้อนรับปีใหม่กันนะครับ อาจจะแบบว่าหยอดตู้นั้นหยอดตู้นี้หรืออาจจะแบบทำสังฆทานอะไรอย่างงี้เนาะต้อนรับปีใหม่นะครับ อากาศดีมากเลยไม่ร้อน เขาเขียนว่าอุโบสถเก่า หกร้อย ปี เอวา is there any problem
ร้อน ไอ้วาร้อนใช่ไหม
Is there any problem
หันไปค้อน
<laughs> มีปัญหาอะไรกับลุงหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่มี
Do <laughs> you have any problem
นบ
มาถึงแล้วจะถ่ายให้
ได้ได้ได้ว่าไงวะอ้าว แปะทองด้วยที่หน้าผาก
คนรวย
อ้าว รวยเงินรวยทองนะ
ใครจะยกสาธุ
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมกับภารกิจการทำบุญต้อนรับปีใหม่ของเรานะ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถนะครับ แล้วก็กลับบ้านนะ เพราะตอนนี้น้องลิบบี้เริ่มแบบงอแงเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับลิบบี้หิวนมแล้วก็งอแงแล้วนะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะทุกคน ไปเจอกันที่บ้านนะครับ
นมขวดเรามีแต่นมกล่องดูดอะลูกแต่อันเดียวกันเลยนะ
ลิบบี้งอแงแล้วพี่เอวา
Soon after.
เรียบร้อยแล้วนะครับภารกิจทำบุญต้อนรับปีใหม่นะจ๊ะ ตอนนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะวันนี้ก็มากันสั้นๆนะเพราะว่าหายไปนานเนื่องจากป่วยนะครับเราลมอักเสบนะ ตอนนี้มาให้หายคิดถึงนะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมีคลิปใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับปีนี้ก็จะเน้นทำคลิปปังๆออกมาเสิร์ฟทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมเอาละครับผมยังไงก็ตามนะฝากกด like กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง DewChatchai Channel ด้วยนะครับมีคลิปใหม่ๆมาตลอดเลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับคลิปนี้ดิวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบาย